สาม สองไป
เสือเฒ่าครับบนฐาน ตึงตึงแล้ว ลำดาบรุนแรงครับสำหรับเสือเฒ่านะครับ ลุงหลอดกลับเอาแผงลอตเตอรี่ขายเบิดแล้วไปไว้ในรถ กลับมาเลยทายสิบ่ทันนะครับ
ยังพอสรุปนะครับก็
อ๋อข้อไปได้นะครับยังทันได้สรุปครับ
พิจารณากันก่อนเบิ่งกันไป
ว่างไว้เขาเบิ่งนำมันสิสวนกัน
ไปไหมบอ
ยัง
ว่างเนี่ย
วางหางได้ครับรอลุ้นกันไปนะครับอาจจะจ้าวได้ก็ได้ครับเพียงซีนะครับ เลขสามร้อยสิบืนได้เกือบหรือเปล่ารอลุ้นกันไปนะครับผม อันนี้ครับ อ่ารอลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับทีมงานเสือเฒ่าครับ ก่อนปิดปล่อยปลายรอเวลาจริงนะครับผมเพราะว่ามันยังอยู่สูงอยู่ครับ
ว่วนตลอดเลยเนาะ
ร้อยสามสิบผ่านไปหางดีครับบนแน่นะครับอาจจะจ้าวได้นะครับรอลุ้นกันไปก่อนนะครับหางมันเบาอยู่ครับ
ตอนนี้มาโปรยปลาย
ร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
ร้อยเจ็ดสิบอีกเดินทางท่าน เบิร์กันต้องเบิ้งนะครับ อ่าถ้ามันเบียดเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะครับ
อ่าโบแมนสิรุ่นหมวกเลยบ่ปะเนี่ย
อ่าเชิญ
อ่ารอลุ้นกันไปนะครับผม
ขาวเฉียงเฉียงนะครับมันคือตำแหน่งหางของเสือเทา หลุดมาเป็นน้ำเงินนะครับ สองร้อยผ่านไป
ว้าว สองร้อยผ่านไปได้อีกร้อย
อาจจะเจนตลอดฟังสำหรับทีมงานเสือเผานะครับ
โอ้โหได้อีกเป็นร้อยหมดแล้วครับ
พี่น้องกับเบิ้งไปน้ำลุนไปน้ำต้องเบิ้งปลาขาวขาวนวลๆนะครับขาวขาวนวลๆอ่าหลุดลงมาแล้วนะครับหลุดลงมาเป็นน้ำเงินปืนๆนะครับ
เนี่ย ก็ยังอยู่สูงอยู่ครับดูลักษณะการซีมือ
เสือ พี่น้องเบิ้งปลาขาวขาวก้อนสีร้อยโตอยู่ก้อนหน่อยๆพี่น้องเบิ้งพยายามเบิ้งมาทางซ้ายมือ ประมาณสามสี่ว่านะครับ จ้องดีๆ แล้วก็จะมีปลาขาวขาวฟันแกงๆฟันง่ายๆพี่น้องถ้าเบิ้งช่วงกลางนะครับเบิ้งช่วงกลางตอนนี้เบียดด้านซ้ายมือของปลาขาวลงมาแล้วนะครับ เออนี่ละผมก็ยังว่าจะเป่าปั่นกันนะครับสองร้อยห้าสิบพันบาท
ว้าวโห โหได้
เหนือปลาขาว
โอ้ได้อีกหกสิบ
สองสามว่าหรือประมาณจะลงกลางช่องพอดีนะครับลงช่องพอดี
ห้าสิบ
หกสิบถามแล้วนะครับ
โอ
เคลื่อนตัวเข้าไป
้เคลื่อนตัวกับฟ้าขาว
อ่ามังนี้ละมังคิ้วที่สุดนะครับ
แมนสูสีมากๆเลยนะครับ
หลุดป่าขาวลงมานะครับเป็นป่า สีฟ้าปืนปืนสองร้อยแปดสิบพันไป
สองร้อยแปดสิบพันไปรุ่นหมวกแล้วนะครับตอนนี้
ป่าขาวว่าเป็นแค่ไรบ้างนะครับพี่น้องกำลังจะลดลงมานะครับมีก้อน
รุ่น
สามสี่ก้อนดำๆนะพี่น้องเลี้ยงกันพี่น้องเบิ้งก้อนแรกเบิ้งด้านขวามือ
ว่าถึงว่าถึง นาสิเจ้าครับ
อีกสองสามว่าจากฝังโตลงมาครับจะเบียดลงมา
นาสิเจ้าครับ
สามร้อยห้าบาท
สามร้อยผ่านไป
เอา
โอ้โหไฟลำดาบหลาย
ตามลงมาแล้วนะครับที่ปากขาวๆก่อนตั้งพี่น้อง
รุนแรงอยู่นะครับหลายเจ้าแต่ว่าข้อสู้ได้แล้วก็ ว่างหางได้นะครับสี่สีผ่านไป
เริ่มตัดรถ ตามลงมา
ตึง
ตึ้งเวลาสามร้อยสามสิบ
สามร้อยสามสิบเจ้าขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ